ซาซิมิหมึกสายหมึกไวๆเฮ้ยนี่ฉลามทรายฉลามช็อต
เฮ้ย ฉลามว่ะ
ฉลามช็อตนะครับผม
เมื่อเราจะจับเนี่ยถ้าเราจับหางเขาเนี่ยเขาจะหมดสะบัดมากัดเราได้แต่ในน้ำไม่เป็นไรแต่ถ้าเราจะจับเขาเนี่ยเราต้องจับตรงหัวตรงนี้
สะบัดเลย เฮ้ย
แล้วกดแน่นๆ
นิ่งอ่ะ อ๋อ
เห็นไหมเขาบอกว่าทำไมถึงได้มาทำไมเหมือนกันมาดูฟันครับ
อย่างนี้นี่เอง โอ้โห
ก็คือยังคือฉลามอยู่
ครับ
ไม่ใช่โอ้ยฉลามน่ารักกัดบับแหว่งเลยนะฮะ
เห็นตัวเล็กๆโอ้ยพี่นุ๊กคล้องพระอยู่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพี่นุ๊กจะโชว์นะฮะ
ไม่เหลือฮะเข้า
ลืมกด record กล้องตัวหลักนะครับไปกดถ่ายภาพนิ่ง สวัสดีครับทุกท่านตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดชลบุรีนะครับแล้วก็บางแสนนะตรงนี้นะก็คือเป็นจุดแลนด์มาร์คที่ ใหม่แต่ก็ไม่ใหม่มากเพราะว่าเปิดมาสักระยะหนึ่งแล้วครับนั่นก็คือตลาดปลาบางแสนนะครับเป็นแหล่งรวมเกี่ยวกับพวกอาหารปลาอาหารทะเลซีฟู้ด
ของถูก
ของถูกมาก
มีดนตรีเล่นด้วยกลางคืน
จริงปะเฮ้ย
อืม มีร้านซื้อของกิน
มีลานซื้อของตรงนี้แล้วไปนั่งกินได้ฟังดนตรีเพลินๆตรงนี้บอกเลยว่าเจ๋งมากนะครับแล้วก็อันนี้เราเพิ่งมากันจริงๆวันนี้มันเป็นวันที่2แล้วเมื่อคืนเราได้มาแล้วแบบเฮ้ยเราแอบเห็นแวบๆมีร้านแวบๆเมื่อกี้นะครับของดีเพียบอาหารแบบสดใหม่แล้วก็แบบว่าเป็นพวกใครที่ชอบแนวซาซิมิหรือว่าเป็นอาหารสดจากทะเลที่นี่เลย
ใช่เพียบ ของดีเพียบ แนวญี่ปุ่นจะเยอะ
นะ
พวกของแบบแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะ
ใช่
อาหารจีนหลายอย่างเลย
อ่ะเดี๋ยวก่อนเราจะไปที่หมายที่เราจะไปในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราเดินให้ทุกคนได้ดูตลาดก่อนเพราะว่าจริงๆ
ใช่ มันมีสองฝั่งนะ
ร้านพี่เขาอยู่ข้างในแหละมีสองฝั่งเหรอ
เออ มีสองฝั่งมีฝั่งตลาดสด
เออใช่ ฝั่งนี้จะเป็นทางตลาดสด
เออ
เดี๋ยวจริงๆก็อยากเดินเข้าไปนะเพราะว่าแต่กลัวว่ามันจะมีเพลงเดี๋ยวเข้าไปแล้วกันถ้าสมมุติว่ามีเพลงเดี๋ยวเราก็จะปิดเพลงให้ดูว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงนะครับ อากาศดีนะวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับผม นี่ดูนะครับ
อืม
โอ้โห
เฮ้ยกั้งยังเป็นๆอยู่เลยอ่ะ
150 บาทนี่ปูวะหรือเอ้ย
เอ้ยไม่ไข่แมงดา
รวม ยำรวม
เออยำรวม
มีไข่แมงดามีปูนะครับ
อันนี้กั้งตั๊กแตน
ยำรวม กั้งตั๊กแตนโอ้โหตัว โลละ1,500ตัวเบ้อเร่ออะ ช่วยชีวิตกั้ง
<laughs>
ปูเพียบเลยนะครับ โอ้โหของกิน เยอะมากๆนะครับ กุ้ง ตัวใหญ่ๆกุ้งหอยหวานอะไรต่างๆเยอะ มากๆคือที่นี่เขาจะจัดธีมเหมือนญี่ปุ่นเนาะ
เหมือนเลยเป๊ะ
เหมือนเลยแนว
เหมือนตลาดปลาเลยอะ
ใช่ใช่โอ้นี่มีปลาซาซิมิปลาไทยรวมซาซิมิ
โหเนี่ยหนวด
อ๋อมีกุ้งเอ้ยอันนี้อะไรนะ ปลาหมึก
หมึกกระดึบ
หมึกกระดองนะหมึกกระดอง
กระดึบกระดอง นี่ใส่ถ่านไหมเนี่ย
<laughs> อันนี้ปลาการ์ตูนช็อต กินปลาการ์ตูนช็อตได้ไหมนะฮะ โอ้ตรงนี้
กินมันกว้างเนี่ย
สวยงามอ่ะตรงนี้เดี๋ยวเข้าไปตรงนี้มันจะเป็นลานเป็นเพลงแล้วนะครับเดี๋ยวเรา
เออ
ตรงนี้จริงๆมันมีลานด้านข้างตรงนี้นะ
มีข้างนอกนู้นอีกลานหนึ่ง
ใช่มันมีลานด้านข้างตรงนั้นอีกแล้วก็เดี๋ยวเราจะข้ามไปอีกฟากหนึ่งฟากโน้นมีลานเพลงเหมือนกัน
มีเหมือนกัน
มีเป็นร้านขายของกินของหวานเยอะแยะมากมายนะครับ
ก็ซื้อมาแล้วก็มานั่งกินไอ้โต๊ะให้นั่งกิน
ฮะ ใช่
ถือของก็มานั่งกินได้ของราคาไม่แพงนะ
ไม่แพงไม่แพง
ราคาไม่แพง
ราคาถูกครับถูกหลอก <laughs> ไม่ใช่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรารันกันไปตรงนู้นนะครับ มันหวานญี่ปุ่นเผานะครับ
แล้วเหมือนร้านค้าเขาคัดมานะแบบเป็นสไตล์โทนเดียวกัน
ใช่ใช่ หลายๆคนที่ดูคลิปเราเคยดูคลิปสัตว์อยู่นะอยู่เอ๊ะทำไมวันนี้พามาเดินเนี่ยเดี๋ยวดูครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเข้าเรื่อง
อืม เออ
เอ๊ะทางไหน
ทางนี้
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
<chuckles>
จริงของกินเยอะจริง เยอะมากมาย แล้วญี่ปุ่นเขากินข้าวหลามมาด้วยเหรอ
อืม ก็
แจง
ข้าวหลามช็อต
อันนี้แจงรอน แจงรอนหรือแจงยอนแจงรอน
ลอน
เป็นเหมือนแบบว่า เหมือนปลาเห็ดอ่ะ
แจงแจงแจง
เขาเรียกว่าอะไรนะ แจงรอน
แจงรอ
แหมเรียกปลาเห็ดเหมือนทอดมันแล้วเอาไปย่างเอาไปปิ้งนะครับ
ใช่
นี่ทุกคน
นี่
โอ้โห นี่ซาซิมิหมึกสายหมึกไวๆเฮ้ยนี่ฉลามทรายฉลามช็อต
เฮ้ย ฉลามว่ะ
ฉลามช็อตนะครับผม ร้านนี้ร้านอะไรร้านปลาไทย
ปลาไทย
ปลาไทยซาซิมิเหรอ
ใช่
เดี๋ยวดูชื่อ <laughs> จริงๆมันมีชื่อเดี๋ยว
ฉลามช็อตว่ะ <chuckles>
จริงๆเนี่ยเดินแบบเห็นให้น้องเขาเอามาทำอะไรเหรอ เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวไปดูไปถามพี่เจ้าของร้านก่อน
เอาไปถามพี่ก็
ว่าเขาขายยังไงนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับ
พี่เจ้าของร้านใช่ไหมครับพี่ชื่ออะไรครับ
ใช่ครับ ชื่อนุกครับ
พี่นุกเนาะอ๋ออ่ะเดี๋ยวขอเชิญตรงนี้นิดนึงพี่นุก
ได้ครับพี่
เมื่อกี้พอดีผม แปลกมากเลยฉลามช็อต
ครับอ๋อ
เขากินช็อตกันเหรอ
ไม่จริงๆแล้วคือผมเห็นมันตัวเล็ก
อ่าฮะ
แล้วผมก็เลยแค่เขียนป้ายติดแบบให้ลูกค้าแบบอะอะไรนะคือฉลามช็อตเฉยๆไม่ ได้ทำจริงเหรอครับ
อ๋อ เมื่อกี้ผมเห็นปั๊บเฮ้ย แปลกใจเอ๊ะจะเอาฉลามใส่แก้วแล้วเอาซีฟู้ดแล้วหางกระแดกกระแดกกระแดกอย่างนี้วะ <laughs> เหมือนปลาหมึกอะไรประมาณนี้
อ๋อไม่ใช่ครับก็คือเราก็คือเขียนป้ายไว้เฉยเขียนเล่นๆไว้ว่าฉลามช็อตอะไรเงี้ย
อ๋อปกติพี่นุก
ครับ
ขายอะไรบ้าง
ขายเป็นซาซิมิครับ
ซาซิมิ
ซาซิมิ
ปลาไทยเหรอ
ปลาไทยเน้นปลาไทยครับ
ทำไมเขาเรียกว่าปลาไทยอ่ะ
จริงๆแล้วปลาญี่ปุ่นก็อร่อยแต่ว่าตรงที่ผมเอาปลาไทยมาเนี่ยเพราะว่าปลาไทยอ่ะไม่ต่างกับปลาญี่ปุ่น
ครับ อ๋อ
ใช่แต่ฝั่งที่ผมเอามาเนี่ยจะเป็นฝั่งอันดามันทั้งหมด
ครับ
ใช่แล้วก็มีเมนูปลาแปลกๆอย่างเช่นปลากุ้ง แล้วก็ตอนนี้ที่เจอคือเป็นปลาเรียกว่ามงมัน
ปลามงมันใช่ปลากระมงไหม
แต่รสชาติ ไม่ใช่คนละตัว
คนละตัวกัน
มันพันธุ์เดียวกันแต่คนละตัวมันมีมงมันกับกระมง
ครับ อ๋อ ครับ
ถ้ากระมงเนี่ยมันจะไม่เยอะแต่ถ้ามงมันคือมันเลย
อ๋อมงมันคือมันเลย
รสชาติเหมือนปลาแซลมอนแต่เนื้อสีขาว
ครับ
นี่คือฉายาเลยแซลมอนเนื้อขาว
อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้มันเป็นฉลามทรายเหรอ
อ่า ฉลามชายหรือฉลามกบ
ฉลามกบฉลามป้องอ้อย
อ่า อ่า
บางคนก็เรียกฉลามป้องอ้อยเหมือนกัน
เพราะว่าตอนนี้คือยังเป็นเด็กครับเขาจะเป็นลายแต่ถ้าเกิดพอเขาโตขึ้นลายเขาจะหายไป
มีคนเคยเอาไปทำกินซาซิมิไหม
มีผมนี่แหละเป็นคนทำ
เอาเหรออร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยด้วย
อร่อยแต่ต้องตัวใหญ่ๆนะใช่ตัวใหญ่
โอ้สุด ครับ อันนี้ตัวเล็กๆนี่คือเนื้อก็ยังน้อยอยู่
เนื้อยังน้อยอยู่
ได้
อันนี้คือเขาเอามาใส่ตู้ให้ผมก็เลยว่าเออเดี๋ยวจะไปปล่อยอยู่เดี๋ยวฝากพี่ไปแล้วกัน
อ่า
แล้วเขาบอกฉลามมันมีกลิ่นตามตัวใช่ไหมพี่เวลามันฉี่
มีครับมันจะมีเหมือน ระหว่างตรงท้องครับมันจะมีก้อนๆคล้ายๆหนูนา
อืม
เราออกก็คือไม่มีอะไรกินได้ปกติ
อ๋อ
อืม
ตอนแรกที่บอกว่าปลาไทยซาซิมิปลาไทยผมเข้าใจอะไรรู้ไหมปลานิล
ใช่
อ่า
ปลาตะเพียนเออ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
จริงๆตรงเนี้ยผมก็เคย
ไม่ใช่
ปลาทะเลไทย
ทำคลิปซาซิมิกันด้วยนะ
อ่าฮะ
ปลาทะเลไทยเนาะ
ปลาทะเลไทยคือผมจะเน้นของไทยอย่างหอยมะระหอยจอบอย่างเงี้ย
ครับ
ร้านผมเนี่ยจะเป็น the best ตอนนี้จะเป็นหอยจอบ
อ่า
หอยจอบก็ที่อยู่ในตู้เนี้ยพี่
หอยจอบ
ใช่แล้ว
ที่มันเหมือนจอบเลยใช่ไหม
ใช่เหมือนจอบเราจะเลี้ยงเป็นๆเลยพี่แบบนี้
อ๋อเลี้ยงเป็นๆเลย
ใช่ เนี่ยครับ
ปลา
เนี่ยเห็นไหม
อันนี้คือยังมีชีวิตอยู่
มีชีวิตอยู่เห็นไหมฮะ เห็นไหม
อ๋อ
เนี่ยคือมีชีวิตอยู่เราจะเลี้ยงเป็น
พวกนี้ก็คืออยู่ในทะเลไทยเหรอ
ใช่ครับ ตอนนี้ผมจะมีชุดเรือดำแล้วก็ตอนนี้ที่ นำเข้ามาจะเป็นอูนิ
อูนี่
อูนินำเข้าเพราะว่าอูนิไทยเนี่ยผมลองทำแล้วแล้วก็แก้รสชาติหลายครั้งละมันไม่โอเคไม่ได้ก็เลยนำเข้าเลย
ไม่รสชาติไม่ได้
แต่ว่านะนำเข้าในเกรดที่สามารถคนไทยทานได้ในชุดละ350 บาท
ครับ
เนี่ยครับมีรูปอยู่
โอ้
เดี๋ยวผมให้ชิมอูนิญี่ปุ่น
ได้ครับผมมันแตกต่างเลยใช่ไหม
ลองเทียบกัน โอ้โหฟ้ากระเหวเลยพี่
ปลากระเหวเลย
ใช้คำนี้เลยครับแล้วก็การที่ว่าเราอูนิไทยมาเนี่ยบ้านเรามันมีร้อนมันจะมีปรสิต
ครับ
ถ้าเราไปอ่านใน Google จะเจอ มันมีปรสิตทีเนี้ยผมก็อยากจะเลี่ยงตรงนี้ด้วยเพราะว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าไปโดนปรสิตหรือโดนพยาธิเนี่ยผมว่าไม่โอเคแน่
อืม ครับ อ๋อ
ไม่โอเคแน่ก็เลยเลี่ยงที่ว่าเอาอูนิญี่ปุ่นมาดีกว่า
ได้
เพราะว่าต้อง save ลูกค้าด้วยใช่ไหมครับถ้าเกิดลูกค้าไปโดนเนี่ยร้านผมเสียชื่อแน่นอน
ครับ ทีนี้พอลูกค้ามาสั่งพวกนี้คือพี่ก็คือทำสดให้เลย
ทำสดให้เลยทุกอย่างจะเราจะจับไปทำสดจะเว้นปลาเพราะว่าปลาที่ผมเอามาเดี๋ยวจะเป็นปลาไดเอทแล้ว
อ๋อ ปลาไดเอทปลาไดเอทเป็นยังไงพี่
ก็คือเหมือนกับเรา aging เนื้อปลาครับเหมือนเรา aging เนื้อ
ครับ
ก็คือไดเอทเนื้อปลาก่อนแล้วถึงจะมาขายรสชาติจะเรามันจะดึงวัตถุดิบรสชาติวัตถุดิบได้เยอะขึ้นตัวนี้เนี่ยปกติแล้วร้านอื่นน่ะ ตัวเนื้อเนี่ยเขาจะทิ้ง จริงๆเนื้อกินได้นะ
อันนี้คือเนื้อเหรอ
ใช่อันนี้คือเอ็น
เอ็นส่วนมากเขาจะกินเอ็น
จะกินเอ็นแล้วทิ้งเนื้อ
ครับ
แต่จริงๆแล้วจริงๆเนื้อกินได้มันจะมีเส้นฝาดอยู่เส้นหนึ่งถ้าเราเอาเส้นตัวนี้ออกปุ๊บเราจะเอาเนื้อเนี่ยมาทำเนยกระเทียม
เส้น อ๋อมีเส้นฝาดด้วย
ใช่
เพิ่งรู้ว่าหอยมีเส้นฝาด
ไม่ ไม่ใช่เส้นเมานะพี่เส้นฝาด
กินแล้วจะฝาด
แต่บางคนเมาเขาเรียกเส้นเมา
อ๋อ
แต่ถ้าเราเอาออกเป็นอ่ะ อร่อยเลยผมบอกตรงนี้
อะไรมั่งครับพี่นุก
ตัวนี้จะเป็นปลาไทยนะครับ
ปลาไทย
ตัวนี้ชื่อมงมัน
มงมัน
หรือแซลมอนเนื้อขาวที่เราเรียกกันส่วน
ที่เขาว่าเด็ดเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับตัวนี้เด็ดเลยแล้วก็จะมีตัวนี้ก็เด็ดเหมือนกันจะเป็นเหลืองอินเดีย
ครับ
อ่า
เหลืองอินเดีย
ปลาชื่อเหลืองอินเดีย
อ๋อ
ตรงนี้จะตกในร่องน้ำลึกทั้งหมดเลยครับ
ร่องน้ำลึกด้วย
อันนี้ก็จะเป็นหอยจอบ
อ๋อหอยจอบที่เมื่อกี้ที่เป็นเอ็นจอบ
เอ็น ใช่ใช่เอ็นเนี่ยจะเป็นซาซิมิเนื้อเนยกระเทียม
ครับ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นอูนินำเข้าครับพี่
หลายๆคนคืออะไรอูนินี่คือหอยเม่น
คือหอยเม่นไข่หอยเม่น
ไข่หอยเม่น
ครับผม
โอ้โหดีมีน้ำมันงา
ใช่รู้ไหมทำไมถึงใส่น้ำมันงา
ครับผม
ผมกลัวใส่น้ำมันพรายแล้วลูกค้าติดเอ๊ะ
เมื่อกี้กะว่าจะใส่น้ำมันดีเซลแล้วมันจะเหม็น ลูกค้าติดแน่นอน อันนี้เราต้องผ่านขั้นตอนทำอะไรไหมครับหรือว่าขึ้นมาทันเลย
เรา ขึ้นมาเนี่ยเราก็คือเลี้ยงไว้ก่อนส่วนเวลาทำให้ลูกค้าเนี่ยเราจะไม่ใช้มีดแงะ เราจะใช้หัว burn ในการ burn เอาออก
ให้เปิดเองเหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวก่อนทานปกติผมเคยทานอูนิของไทย ทำไมมันติดขม
อ๋อน้ำด้วยความที่เป็นน้ำจืดแล้วตรงที่พี่ไปเก็บตรงไหนต้องถามว่าตรงไหน
ออกตรงไหนอันนี้ไม่รู้ว่าเราซื้อแบบตามที่เขาว่ามัดถุงข้างทางบางครั้งเนี่ยแบบ
อ่า บางทีอะครับตรงอูนิไทยอะวันนั้นอยู่ถ้าอยู่ตามชายฝั่งแถวบ้านเราตรงเนี้ย
ครับ
ถ้าอยู่ใกล้ก็คือน้ำจืดมันจะลง
อ๋อ
เขาอยู่ได้สองน้ำแต่ถ้าเกิดว่าเราไปเก็บที่เกาะไผ่หรือหลังเกาะล้านหรือเกาะสีชังไปอ่ะก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่งแต่ก็ยังติดขมอยู่เพราะว่าบ้านเราเป็นน้ำร้อน
ลึกๆไปเลย
ด้วยอุณหภูมิน้ำร้อน
ครับ
เหมือนกุ้ง ก้ามกรามเหมือนกันถ้าพี่เอากุ้งก้ามกรามมาเลี้ยงใน น้ำเค็มลองใส่ในน้ำเค็มรสชาติเนื้อจะเปลี่ยนทันที
อ่า
จะเปลี่ยนคือเขาอยู่ได้สองน้ำเหมือนกันรสชาติจะเปลี่ยนเหมือนกัน
ครับ โอ้โห
อืม
คนละโลกอ่ะเฮ้ยมันเหมือนไข่ปลาเลยนะ
ใช่แล้วออกครีม
ใช่
ไม่มีคาวเลยแม้แต่นิดเดียว
ลืมเรื่อง ประสบการณ์เก่าๆมาเลยครั้งแรกที่ผมกินก็บางครั้งกินซูชิอูนินี่แหละแต่คือน่าจะเป็นของแบบไทยๆหรืออะไรที่มันขมอ่ะผมกินไหมเฮ้ยทำไมบางคนที่เขาทำรายการกันแล้วกินแล้วโอ้โหสุดยอดสุดยอดไปกินกันตามเมืองนอก เข้าใจความรู้สึกแล้ว
หัวจะใหญ่
โอ้โห เหมือนที่จับทุกวันเลยพี่
เฮ้ยโอเค
คันเกียร์รถ คันเกียร์รถโอ้โหเฮ้ยมันเป็นอวบๆบุมๆนะเย็นเจี๊ยบเลยนี่ก็นำเข้า
อ๋อ ใช่ ใช่
คุณภาพดีมากเลยอะ
เนี่ยผมจะใช้ของนำเข้าทั้งหมดเพราะว่าอยากให้ลูกค้าได้กินดีของดีๆในราคาที่ไปต่อได้
ครับ คุ้มมากนะครับใครมาผมว่าคิดว่าติดใจนะครับ ร้านพี่นุกอยู่ที่ไหนนะ
ตลาดปลาบางแสนครับ
search มาได้เลย ร้านจอดรถอยู่ข้างหลัง
ร้านจอดรถอยู่ข้างหลัง
ติดกับ
ติดกับร้านขนมนำเข้าจากญี่ปุ่น
ครับเนี่ยลานเวทีตรงเนี้ยนะ
ลานเวที
ฉลามกบนะครับอันนี้ไม่อยู่นานแล้วพี่ 2-3 วัน
ประมาณ4 วันแล้วครับ
4 วันแล้วครับ มา ได้โอกาสแล้วพาน้องเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นพี่นุกบอกว่ามันก็คือฉลาม มันก็ยังกัดได้
กัดได้
ต่อให้เป็นฉลามกบ
ใช่ ฉลามคือฉลามพี่ฟันมันอะฟันเขาอะสมมติถ้าเราจะจับปลาเนี่ย
ครับ
แนตักน้ำในบ่อหมึกให้พี่หน่อย สมมติเราจะจับเนี่ยถ้าเราจับหางเขาเนี่ยเขาจะหมดสะบัดมากัดเราได้แต่ในน้ำไม่เป็นไรแต่ถ้าเราจะจับเขาเนี่ยเราต้องจับตรงหัวตรงนี้
สะบัดเลย เฮ้ย
แล้วกดแน่นๆ
นิ่งอ่ะ อ๋อ
เห็นไหมเขาบอกว่าทำไมถึงได้มาทำไมเหมือนกันมาดูฟันครับ
อย่างนี้นี่เอง โอ้โห
ก็คือยังคือฉลามอยู่
ครับ
ไม่ใช่โอ้ยฉลามน่ารักกัดบับแหว่งเลยนะฮะ
ตัวเล็กๆแหว่งเลย
เนี่ยดูฟัน ก็คือฉลาม
โอ้ คมมาก
แต่เขาจะใช่แต่เขาจะปิดไว้อย่างงี้ไม่เห็นใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราโดนกัดเนี่ย
มันเป็นฟันเล็กๆนั้นน่ะ ครับ
ที่ลองเอามือลูบเล่นดูก็ได้นะ
โอ้โหรูปเล่นนะฮะ อุ้ย อุ้ย
เนี่ยเขาจะดิ้น
ปกติพวกนี้ก็กินทั้งพืชและสัตว์นะฉลามกบเนี่ย นี่ สวยมากๆ
พอแล้วพอแล้วน้ำแค่นั้นแหละ อันนี้ตัวใหญ่แรงก็จะเยอะหน่อย
ตัวใหญ่แรงก็เยอะจริงๆพวกนี้เขาก็บางคนเอาไปเลี้ยงนะ
บางใช่ครับ
บางคนไปเลี้ยงแต่ต้องไปทำน้ำที่บ้านก่อน
ใช่
ขนาดพี่นุกเซียนพี่นุกยังสะดุ้งเลยนะฮะ
ไม่ครับเพราะว่าเขาแข็งแรงอยู่
เขาแข็งแรง โตเต็มที่ตัวเป็นเมตรเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
โอ
เนี่ยถ้าตัวใหญ่อ้ย่างเงี้ยเราก็จะเห็นชัดเจนว่าฟันใช่ไหม
ครับ ดูเขี้ยวนะฮะ
เห็นเล็กๆอย่างนี้ก็เจ็บนะครับเนี่ย
โอ้ยพี่นุกคล้องพระอยู่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพี่นุกจะโชว์นะฮะ
ไม่เหลือฮะเข้า
พระก็เอาไม่อยู่ใช่ไหมฮะ โอ้
เวลาเราจะจับเขา
ต้องปล่อยแต่ตอนพอเวลาเราไปถึงแล้วนะเราน่าจะไม่จับหรอกเราค่อยๆปล่อยน้องลงทะเลไปเลย นะครับ ระหว่างนี้มันต้องมีออกไหม
ไม่มีครับฉลามไม่ต้อง
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
อ๋อ
อยู่บนเรือได้เป็นชั่วโมงนะครับไม่ตายยิงไปนัดไปเปล่าๆก็ไม่ตาย
เอาละครับ เป็นความรู้ใหม่นะครับจริงๆนะเดี๋ยวเผื่อๆเดี๋ยวอนาคตน่ะเดี๋ยวเริ่มสนใจเดี๋ยวมีคอนเทนต์อีกไปทำตู้60 นิ้วที่บ้านเราแล้วไปทำน้ำปลาทะเลไว้
อืม
ไปซื้ออุปกรณ์แล้วเดี๋ยวพอเวลาพี่นุกมีพี่นุกมาเราขับคอนเทนต์ขับมา
ไม่อย่างนี้ดีกว่าถ้าผมไปเจอนางเงือกเดี๋ยวผมไปปล่อยตู้พี่ดีกว่า
เอ้าจริงเปล่า เราไปอุ้มพร้อมกันเลยนะ
เอาขึ้นบนนะ
เอาขึ้นบนทำไมขึ้นล่างทำอะไรไม่ได้ โอ้ได้งั้นเดี๋ยวพอเวลาน้องมานี่เดี๋ยวเรารีบไปนะครับ
เอาพี่รถอยู่ไหนเอ่ย
รถอยู่จอดข้างหลังเดี๋ยวผมอุ้มกันไปก็ได้
อ๋อเดี๋ยวให้น้อง ช่วยถือไปก็ได้มั้ง
ยุ่งกันหรือเปล่าทำงานไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมอุ้มกันไปเดี๋ยววันนี้ขอบคุณนะครับพี่นุกอีกทีหนึ่งมากๆนะครับทำบุญร่วมกันนะครับผมฝากร้านได้เลยครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ ได้ครับผม ครับปลาไทยซาซิมิ by เชฟนุกนะครับผมหรือปลาไทยซาซิมิ by หมึกหอมเกยตื้นพัทยานะครับมาทานกันได้ที่ตลาดปลาบางแสนนะครับผม
แล้วถ้าแพลตฟอร์มดูได้ที่ไหนบ้างครับ TikTok
มีทั้ง TikTok แล้วก็ Facebook ครับผม
ครับ TikTok ชื่ออะไรครับอันเดียวกัน
ปลาไทย by เชฟนุกเลยครับอันเดียวกัน
ปลาไทย by เชฟนุกนะครับผมขอบคุณพี่นุกอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราเจอกันอีกแน่นอนนะครับผมขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวเอาน้องไปปล่อยก่อนนะครับผมไปยกไปเลยใช่ไหมครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ ได้ครับผม ยกไปเลยก็ได้
ไป
เอาฝาไหมเผื่อน้อง
มันจะคู่แล้วก็บอกอะไรรู้ไหมเมื่อกี้ ลืมกด record กล้องตัวหลักนะครับไปกดถ่ายภาพนิ่ง นะครับผมของพี่เอได้ถ่ายไว้ไหม
นะพอมี
ยังดี
พอมีพอมีพอมี
ยังได้คลิปจากโทรศัพท์นะ
พอมีอยู่พอมีอยู่
ยังดีนะเรามี backup นะครับเมื่อกี้เราเอ๊ะทำไมเปิดไม่มี
พอมีอยู่ เออ
ปล่อยไปแล้วนะครับเมื่อกี้น้อง เราปล่อยกันตรงนี้แล้วก็เดินไปตรงนู้นนะครับ ไหลไป และเป็นช็อตสำคัญซะด้วยนะ
เออ
เป็นช็อตตอนปล่อยซะด้วยนะ
แต่ที่เหลือเป็นรูปแล้วก็ยังพอเห็นอยู่
ยัง
ยังมี
มี iPhone ถ่ายอยู่2ตัว
กล้องนู้นมีไหม
เมื่อกี้ถ่ายอยู่ด้วยใช่ไหมตอนกำลังปล่อยอ่ะ
ถ่ายวิดีโอปะ โอเค
โอเค
ลืม record
กล้องนั้น
<laughs>
<laughs> เอาไม่เป็นไร นี่ ไปแล้วเมื่อกี้ตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นท้องทะเลนะครับผม ก็อธิษฐานกันแล้วเรียบร้อยนะครับถือว่า ภารกิจนี้นะสมบูรณ์แบบติดขัดนิดหน่อย <laughs> เรามัวที่แบบว่าโฟกัสกับการที่ยกนู่นยกนี่นะลงไป
<laughs> ใช่ มัวคือเรื่องของเรื่องอะกลัวหล่นแล้วคือกลัวเขาจะไปกระแทกอะไรก็กลัวเจ็บกลัวอะไรด้วย
เมื่ อกี้ตอนอยู่ข้างบนน่ะเราใช้โหมดถ่ายภาพไง กดถ่ายภาพปุ๊บดูสวยแล้วลงมาไม่ได้เปลี่ยนโหมด
อ๋อ อ๋อ
พอเมื่อกี้ปั๊บจะ record กดปุ๊บมันก็กลายเป็นถ่ายภาพแล้วก็นิ่งไปเลยครับผม
เออ <chuckles> เราก็ไม่มีเวลาดูด้วย
แล้วไม่มีเวลาดูแต่ก็สุดท้ายก็
อืม
ส่งน้องกลับ
เออไม่เป็นไร
ท้องทะเลเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราให้ เมื่อกี้เราขึ้น footage เดี๋ยวเราจะขึ้น footage อันนี้ให้ดูในโทรศัพท์นะครับผมยังดีนะยังถ่ายไว้
<chuckles> ใช่
แล้วไป
<chuckles>
สำหรับวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณมากๆครับผมเป็นกำลังใจให้พวกเราเราจะไปถ่ายชีวิตตัวอะไรอีกเดี๋ยวค่อยไปดูกัน สวัสดีครับบ๊ายบาย ไปแล้ว